การเป็นคู่ความร่วมกันในคดีแพ่งโดยเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม ก็น่าสนใจฟังนะว่ามีหลักการอะไรยังไง สวัสดีครับ ผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาค 1 บททั่วไปกล่าวถึงคู่ความกรณีการเป็นคู่ความร่วมกัน โดยเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลย ร่วมตามในแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 59 โดยสังเขปครับก็ยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตรา 59 บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป อาจเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้โดยเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม ถ้าหาก ปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้น มีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี แต่ห้ามมิให้ถือว่าบุคคลเหล่านั้นแทนซึ่งกันและกันเว้นแต่มูลความแห่งคดี เป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันมิได้หรือได้มีกฎหมายบัญญัติไว้ดังนั้นโดยชัดแจ้ง ในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่า บุคคลเหล่านั้นแทนซึ่งกันและกันเพียงเท่าที่จะกล่าวต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง บรรดากระบวนพิจารณาซึ่งได้ทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนหนึ่งนั้นให้ถือว่าได้ทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วย เว้นแต่กระบวนพิจารณาที่คู่ความร่วมคนหนึ่ง กระทำไปเป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมคนอื่น วงเล็บ2การเลื่อนคดีหรือการงดพิจารณาคดี ซึ่งเกี่ยวกับคู่ความร่วม คนหนึ่งนั้น ให้ใช้ถึงคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วยขอยกเป็นหลักที่2วิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานาครับผม ศาลท่านวางหลักว่า บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีก็เข้ามาเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้ซึ่งคำว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีนั้น หมาย ถึง มีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลเหตุอันเป็นรากฐานแห่งคดีนั้นโดยชี้เอาหนี้อันเป็นมูลเหตุของคดีเป็นสาระสำคัญ การเป็นโจทก์ร่วมกันเช่น ที่ดินที่ถูกเวนคืนมีหลายแปลงเจ้าของที่ดินติดต่อกันหลายแปลง ถูกเวนคืนโดยกฎหมายฉบับเดียวกัน ถูกกระทำอันเดียวกันโดยกำหนดค่าทดแทนที่ไม่เป็นธรรม เจ้าของที่ดินที่ติดต่อกันหลายแปลงดังกล่าว จึงเป็นคู่ความร่วมกันเพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นโจทก์ร่วมกันในคดีเดียวกันได้ตามในแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความมาตรา 59 ดังกล่าว ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 695/2524 และ 6753/2540 และอื่นๆ การเป็นจำเลยร่วมกัน เช่น จำเลยหลายคน อยู่ในที่ดินพิพาทลักษณะละเมิดร่วมกันโดยไม่แน่ชัดว่าใครครอบครองเป็นส่วนสัตว์ที่ดินแปลงใด โจทก์จึงฟ้องจำเลยทุกคนเป็นจำเลยร่วมกันในคดีเดียวกันได้ เพราะถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ 821/2540 และอื่นๆ มีหลักการอะไรอีกเยอะแยะนะครับผม เพราะมันต้องถือว่าอะไรที่ถือว่าแทนกันได้ไม่ได้ด้วยนะครับผม มีอะไรก็ปรึกษาทนายความหรือว่าผู้รู้กฎหมายนะครับ ขออนุญาตกล่าวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ